ห้องน้ำมีคิ้วได้ไหมคิ้วตรงไหนเอ่ยคิ้วในห้องน้ำหรือคิ้วตรงประตูคิ้วตรงประตู เดินเข้าไปในห้องน้ำเนี่ย มีสะดุดไหมหรือว่าคิ้วตรงนี้มันอาจจะต่ำขึ้นมาสักครึ่งเซนไม่สะดุดถือว่าได้นะครับในห้องน้ำอย่างเดียวนะคุณฟังอาจารย์นะต้องเดินเลียบเข้าไปแล้วก็พื้นต้องต่ำเท่านั้นเองแต่ถ้าบางคนบอกอาจารย์พื้นข้างนอกกับพื้นข้างในเท่ากันเลย มีปูนเล็กๆน้อยๆมากั้นอยู่ตรงนี้จะทำไงดีอาจารย์บอกว่าถ้ามีธรณีไม่ใช่ว่าไม่มีเงินนะมีเงินแต่ตัวเก็บเงินคือไม่มีนะครับคุณฟังดีๆนะเงินมีแต่ตัวเก็บเงินคือไม่มีหมายความว่าคุณได้ตังมาเขาจะไม่ให้คุณเก็บเขาจะให้คุณใช้อยู่นี้ตลอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นในหลักฮวงจุ้ยไม่มีอะไรที่ยากยากตรงที่ว่าเราจะทำเราจะเชื่อใครเท่านั้นเองในเมืองไทยมีหลายๆอาจารย์ก็คุณท่านนึกไม่ออกคุณก็นึกถึงอาจารย์โชคดีง่ายๆไม่ได้ยากนะครับยังมีอาจารย์โชคดียังมีอาจารย์กันนะครับยังมีอาจารย์ลักษณ์ที่จะมีการตั้งศาลให้อีกนะครับอาจารย์กันก็ทุกสิ้นเดือนนะครับก็มาไขข้อข้องใจนะครับก็ เด็กรุ่นใหม่นะครับก็มีความคิดความอ่านซึ่งจะแตกต่างกับรุ่นเดียวกับอาจารย์นะครับแล้วก็มีอาจารย์ลักษณ์นะครับก็มีการตั้งศาลพระภูมินะครับบางทีต้องการย้ายศาลมั่งหรือว่าอะไรบ้างที่ไม่เข้าใจก็สามารถติดต่ออาจารย์ลักษณ์ได้เบอร์โทรก็มีนะครับเป็นแฟนคลับอาจารย์นะครับเป็นแฟนเพจฮวงจุ้ยพลิกชีวิตเนี่ย สบายใจได้นะครับอาจารย์ก็จะมีสิ่งที่ดีๆนะครับเวลาช่วงนี้อาจารย์ก็ทำบุญนะครับก็ไปสร้างถนนให้วัดบ้างไปสร้างพระบ้างอะไรบ้างก็ให้แฟนๆนะครับฮวงจุ้ยพลิกชีวิตของอาจารย์โชคดีนะครับ ให้ทุกท่านนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นนะครับ เปรียบเสมือนกับมีกำแพงเงินกำแพงทองแล้วกำแพงเพชรนะครับไม่ให้มาเกาะมาวุ่นวายเลยมีเข้ามาได้อย่างเดียวคือสิ่งที่ดีๆนะครับให้กับลูกหลานมีธุรกิจที่ดีๆให้กับแฟนเพจของอาจารย์แฟนๆฮวงจุ้ยพลิกชีวิตนะครับก็ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จเมื่อวานดียังไงวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานนะครับก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านก็คุ้มครองนะครับมีพระพุทธชินราชมีพระพุทธโสธรนะครับ มีหลวงพ่อวัดบ้านแหลมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเมืองไทยนะให้คุ้มครองแฟนเพจฮวงจุ้ยพลิกชีวิตของอาจารย์